เฮ้ยคือรู้ไหมแค่เราเนี่ยยอมลดบทบาทในตัวเองของเราลงเนี่ยคือชีวิตเราเนี่ยแม่งจะดีขึ้นทันทีเว้ย ก็คืออย่างส่วนตัวผมเนี่ยผมนั้นชอบคิดมาตลอดนะเว้ยการที่เรานั้นจะพบเจอสิ่งดีๆได้เราต้องมี connection เว้ยเราต้องถมตัวเองให้มันดูดีเราต้องเป็นใครก็ไม่รู้ คือเราต้องทำให้ตัวเองเนี่ยดูสูงส่งอยู่ตลอดเวลาเว้ยแต่พอเมื่อผมไปทำอย่างนั้นเนี่ยโอ้โหผมกลับพบว่าแม่ง คือแม่งไม่ได้ช่วยอะไรเลยและมีหนำซ้ำแม่งยิ่งทำให้เราเหนื่อยซะเปล่าๆเว้ย และที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้เนาะก็คือการที่เรานั้นยอมลดบทบาทของตัวเองลงเว้ยก็คือเรานั้นลองอาจจะเออลองแบบลดสิ่งที่เรานั้นคิดว่าเออเรานั้นอยากจะทำให้คนอื่นเขามองเราแบบนี้สมมุติว่าเรานั้นอยากจะทำให้คนอื่นเขามองเราว่าเออเรานั้นเป็นคนแบบพึ่งพาอาศัยได้เรานั้นเป็นบุคลิกแบบนี้นะคือเราลองลดบทบาทตัวเองลงเว้ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบไปเป็นบุคลิกแบบนั้นตามที่คนอื่นเขาคิดเว้ยเราต้องแบบลดบทบาทตรงเนี้ยลงเรื่อยๆเว้ย แล้วนี่นะเว้ยก็คือมันเหมือนจะช่วยแบบปลดล็อกเราให้เรานั้นมีแบบอะไร มากมาย แล้วก็ทำให้ตัวเองนั้นได้ทำอย่างงู้นทำอย่างนั้นได้ดีขึ้นเว้ยแล้วในคลิปวิดีโอนี้นะเว้ยผมก็จะเอาห้าอย่างนะเว้ยก็คือแบบ ถ้าใครก็ตามนะเว้ยที่แบบยอมลดบทบาทของตัวเองลงเนี่ย คือไอ้ห้าอย่างเนี่ยคือมันจะดีขึ้นทันทีเว้ยก็คืออย่างแรกนะเว้ยก็คือมันจะทำให้เราผ่อนคลายขึ้นเว้ยแน่นอนว่าบางทีการที่เรานั้นไม่ไปเก่งๆเป็นใครก็ไม่รู้เนี่ยแบบเป็นในสิ่งที่เราอยากจะเป็นจริงๆอ่ะ ยอมแบบทำให้ตัวเองดูธรรมดาหรือแบบอาจจะดูคลาดเคลื่อนไปจากสายตาของผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยคือบางทีเราจะผ่อนคลายเว้ย และผมเชื่อเลยว่ามันไม่มีใครหรอกนะเว้ยที่แบบที่แบบไม่อยากผ่อนคลาย คือแค่แบบเรารู้สึกผ่อนคลายกับตัวเองอ่ะคือบางทีแม่งแบบ คือแม่งมีกระจิตกระใจแบบจะอยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่ไปเรื่อยเว้ย ไม่ว่าจะเป็นงานของเราไม่ว่าจะเป็นแผนนู่นแผนนี่แผนนั่นที่เรานั้น ทำให้กับตัวเองเนี่ยสุดท้ายเรานั้นก็อยากให้ตัวเองเนี่ยผ่อนคลายไปด้วยเว้ย แล้วนี่คือ key point อย่างหนึ่งเว้ยที่มันจะทำให้เรานั้นลุกมาทำอะไรสักอย่างแบบจริงๆจังได้แบบได้แบบต่อเนื่องที่สุดเว้ยก็คือสิ่งนี้เนี่ยแหละ ผ่อนคลาย และความผ่อนคลายเว้ยมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรานั้นจะต้องแบบลดบทบาทของตัวเองลงบ้างส่วนอย่างที่สองนะเว้ยก็คือมันจะช่วยทำให้เรานั้นโฟกัสเว้ยกับบางสิ่งบางอย่างได้ดีขึ้นเว้ยแน่นอนว่าอันนี้มันก็ตรงประเด็นเลย คือบางครั้งเนี่ยเรานั้นไม่จำเป็นที่จะต้องแบบอุ้ยไปทำตัวเองให้มันแบบเป็นแบบนู้นเป็นแบบนี้ทำให้ตัวเองกระฉับกระเฉงทำให้ตัวเองแบบมีวินัยเป็นคนมุ่งมั่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องไปกระตุ้นตัวเองในลักษณะนั้นเว้ยขอแค่บางที เรานั้นลองแบบ เออคือบางทีเราอาจจะคิดกับตัวเองแค่ว่าเฮ้ยบางทีเราต้องทำตรงนี้ให้มัน perfect เราต้องทำตรงนี้ ทำตามเวลานี้เป๊ะๆๆๆอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ผมใช้นะเว้ยเวลาที่ผมนั้นจะเริ่มมีวินัยอะไรให้กับตัวเองเนี่ย คือแน่นอนว่าแรกๆเนี่ยผมก็จะคิดว่าเอ้ยเวลานี้มันต้องแบบเป๊ะเว้ยต้องแบบ คือมันต้อง active อะคือทุกอย่างแม่งต้องเป๊ะ แต่สำหรับตัวผมนะเว้ยเอ้ยบางทีเราอาจจะ ขอแค่เราได้ทำสิ่งเนี้ยพอเราไม่จำเป็นที่จะต้องจำกัดตัวเองว่าเฮ้ยเราต้องทำได้ดีกว่าเมื่อวานอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น คือผมแค่บอกกับตัวเองสั้นๆแค่ว่า ไม่เป็นไรเว้ยขอแค่ผมได้ทำบางทีอย่างเงี้ยผมฝึกภาษาผมเรียนเรื่องการเงินผมเรียนเรื่องฟิสิกส์อะไรพวกนี้บางทีผมแค่แค่บอกว่า มึงแค่ลุกไปทำแล้วก็นั่งจับเวลาแค่นั้นพอเวลาหมดก็เลิกไม่ต้องมีมา แบบเป็นรอบไหลไม่ต้องมามีแบบโอ้โหแถมอย่างงู้นแถมอย่างนี้ ไม่ต้อง คือแค่นี้เป็นอันจบเว้ยลองดูเว้ยลดบทบาทตรงเนี้ยลงเว้ย และเรานั้นจะมีความโฟกัสขึ้นแบบมากมหาศาลเว้ยส่วนข้อที่สามนะเว้ยก็คือมันจะทำให้เราเนี่ยเป็นตัวเองเว้ยแน่นอนว่าความรู้สึกดีๆอะไรทั้งหลายเนี่ยถ้าผมให้คุณนั้นลองนึกเว้ยว่าเออความรู้สึกดีๆที่พวกคุณนั้นชอบกันจังเลยเนี่ย ส่วนใหญ่มันมาจากอะไรวะ แน่นอนว่าปัจจัยหลักๆเลยเนี่ยแม่งมาจากการเป็นตัวเองเว้ยแล้วแน่นอนว่าการที่เรานั้นเพิ่มบทบาทของตัวเองเนี่ยไปเรื่อยๆคาดหวังกับตัวเองไปเรื่อยๆแน่นอนว่าตอนนั้นเนี่ยผมบอกตรงๆนะแม่งไม่ได้เป็นตัวเองหรอกเรานั้นคาดหวังกับตัวเองมากจนเกินไปเรานั้นคาดหวังกับความคิดคนอื่นมากจนเกินไปว่าแบบเออบางทีเราโตแล้วเราเป็นผู้ใหญ่ แม่เราเห็นเราเป็นอย่างนี้เราต้องส่งเงินให้แม่เราต้องเป็นพี่คนโตเราต้องมีความรับผิดชอบสูงส่งคือแน่นอนว่าคิดอย่างเงี้ยแม่งดีนะแม่ง active ตัวเองได้ แต่ถ้าเราแบบ ลดบทบาทของตัวเองลงเนี่ยเฮ้ยบางทีเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบไปคาดหวังตามความคิดของคนอื่นมากขนาดนั้น ขอแค่บางครั้งเนี่ยเออเราหลุดเป็นตัวเองบ้างบางทีการเป็นตัวเองเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบโอ้โหดูเป็นผู้ใหญ่มันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบดูมีความรับผิดชอบ คือบางครั้งเนี่ยการเป็นตัวเองก็แค่แบบ ปล่อยอ่ะคือแบบเหมือนปล่อยให้ไอเด็กตัวน้อยๆที่มันอยู่ใน ในตัวของเราเนี่ยออกมากระโดดโลดเต้นออกมาทำเรื่องไร้สาระอะไรบ้างคือบางทีเนี่ยปล่อยไอเด็กคนนี้ออกมาโลดแล่นบ้างเว้ย แค่นั้นเองไม่จำเป็นที่จะต้องแบบกดดันตัวเองเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วความรู้สึกดีๆอะไรทั้งหลายสิ่งที่เราอยากจะได้จริงๆ เชื่อเถอะ สิ่งสิ่งนั้นเนี่ยแม่งก็คือตัวเองเว้ยเราอยากได้ตัวเองเนี่ยแหละเราไม่อยากได้ใครหรอกส่วนข้อที่สี่นะเว้ยก็คือมันจะทำให้การตัดสินใจของเราเนี่ยดีขึ้นเว้ย แน่นอนว่าบางครั้งเนี่ยการที่เราแบบพยายามกดดันตัวเองว่าเฮ้ยมึงผ่านอะไรมาตั้งเยอะแล้วมึงต้องตัดสินใจได้ดีขึ้นผมถามนะว่า มันมีโอกาสที่แบบจะตัดสินใจได้ดีขึ้นไหมคือมันอาจจะดีนะแต่แน่นอนว่ามันก็กดดันอยู่ดีและไอ้ความกดดันตรงนี้เนี่ยแหละที่มันจะทำให้การตัดสินใจของเราเนี่ยแม่งพลาดด้วย แต่ถ้ากลับกันเว้ยเรานั้นแบบยอมลดบทบาทของตัวเองลงว่าเออ ช่างแม่ง การตัดสินใจไอ้นี้แม่งจะล้มสักกี่รอบการตัดสินใจไอ้นี้แม่งจะเสี่ยงแค่ไหนปล่อยมันเว้ยแต่เราเชื่อ สุดท้ายเมื่อเราเชื่อเว้ย ต่อให้การตัดสินใจเนี้ยแม่งเป็นการตัดสินใจที่แม่งยังไม่ดีที่สุดแต่สุดท้ายเราเชื่อมั่นว่าเออการตัดสินใจเนี้ยแม่งดีที่สุด สุดท้ายทุกอย่างโดยรวมแม่งก็จะค่อยๆดีขึ้นผ่านไอ้สถานการณ์เลวร้ายเว้ย สมมุติว่าเนี่ยเราตัดสินใจเนี้ยปุ๊บโอ้โหเรานั้นรู้สึกว่าโอ้ย แม่งแบบอืมคือตัดสินใจปุ๊บแม่งก็เจอเรื่องแย่ๆเลยแต่ถ้าเราเชื่อมั่นมั่นใจ โคตรมั่นใจเลยสุดท้าย ไอ้สิ่งแย่ๆพวกเนี้ยแม่งก็จะดีขึ้นไปทีละนิดทีละนิดเรื่อยๆและถ้าเรายิ่งมั่นใจแม่งไปอีก แม่งก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆเว้ยแล้วนี่นะเว้ยก็คือสมการสำคัญเว้ยที่บางทีเนี่ยเรานั้นต้องยอมลด บางสิ่งที่เรานั้นเคยคาดหวัง ไว้เนี่ยลดลงมาบ้าง แล้วก็บอกกับตัวเองสั้นๆแค่ว่า ช่างแม่ง จะเกิดอะไรขึ้นช่างแม่งเพราะว่าการตัดสินใจที่ดีที่สุดมันไม่ได้มาจากการที่เรานั้นไปกดดันตัวเองมากที่สุด ไม่ได้มาจากการที่เรานั้นไปคาดหวังตัวเองมากที่สุดแต่แม่งมาจากการที่เรานั้นบอกกับตัวเองให้ ช่างแม่ง ลองดูเว้ยลดบทบาทบางสิ่งบางอย่างลดความคาดหวังลงมาให้มันเยอะๆเว้ย แล้วทุกอย่างแม่งจะโอเคผ่อนคลายส่วนข้อที่ห้านะเว้ยอันนี้ก็คือมันจะทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้แบบแบบก้าวกระโดดอะ คือบางครั้งเนี่ยพวกเราส่วนใหญ่แม่งเข้าใจผิดเว้ยว่าแบบการเรียนรู้ที่มันก้าวกระโดดเนี่ยคือมันจะต้องมากับความกดดันมันจะต้องมาจากความคาดหวังมันจะต้องมาจากวินัยแต่ผมบอกเลยนะเว้ยว่าส่วนใหญ่ แม่งมาจากการที่เรานั้นไม่ได้คาดหวังอะไรจากจากตัวเอง คือ ลองสังเกตนะเว้ยนักฟิสิกส์หลายคนเนี่ยเวลาที่เขาแบบอาบน้ำเขาก็จะคิดอะไรเพลินๆและเขาแม่งก็จะก็จะจดอะไรตามฝาผนังตอนที่เขาอาบน้ำเนี่ยแหละ คือมันบ่งบอกถึงอะไรรู้ไหม มันบ่งบอกว่าตอนที่เราแม่งผ่อนคลายที่สุดตอนที่เราแบบไม่ได้คาดหวังไม่ได้คิดอะไรเลย สมองแม่งแล่นเองเว้ยหรือแม้กระทั่งตอนที่เราแบบเข้าห้องน้ำเงี้ยกำลังแบบนั่งนั่งเบ่งอยู่อะคือแบบกำลังนั่งอุจจาระอยู่อะไรเงี้ยคือเราก็จะคิดนั่นคิดนี่ไหลเวียนไปเรื่อย เนี่ยแหละเว้ยบางครั้งเว้ยลดไอ้สิ่งพวกนี้ลงมาบ้าง การเรียนรู้เนี่ยเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเราไปกดดันตัวเองแต่ถ้าเรามีแผนการให้กับตัวเองคือตรงนี้แม่งดีนะคือแม่งแบบเหมือนแบบเออเป็นเข็มทิศว่าแบบเออมึงต้องไปตรงนี้แต่บางครั้งเนี่ยเราแม่งไปกดดันมากจนเกินไปว่าเออ เรานั้นต้องเดินแบบนี้เป๊ะๆเดินท่านี้ท่านั้นโอ้โหบางครั้งนั้นเราไปจำกัดตัวเองอย่างนั้นจริงๆนะเว้ยทั้งทั้งที่เออเรารู้แล้วว่าเออไอ้เข็มทิศเนี่ยมันชี้ไปทางนี้เราก็แค่ไป เคลื่อนที่ไปแค่นั้นเราจะเคลื่อนที่แบบผ่อนคลายยังไงก็ได้ไม่ต้องไปกดดันตัวเองในลักษณะนั้นก็ได้แต่ขออย่างเดียวเคลื่อนที่ไป ข้างหน้าจะม้วนหน้ากลิ้งซ้ายกลิ้งกลิ้งขวาแต่อย่างน้อยเราก็ไปข้างหน้าเว้ยและไอ้สิ่งพวกนี้ก็เหมือนกันเว้ยเวลาที่เรานั้นบอกกับตัวเองว่าโอ้โหมึงต้องเป็นอย่างนี้มึงต้องแบบทำทุกอย่างให้มันดีเป๊ะเป๊ะเป๊ะมึงผ่านอะไรมาเยอะแล้วมึงผ่านมาปีสองปีแล้วทุกอย่างมันต้องสำเร็จได้แล้ว อย่าเว้ย อย่าไปทำแบบนั้นเพราะว่าถ้าเรายิ่งทำแบบนั้นเนี่ย แม่งก็เหมือนแบบตั้งระเบิดเวลาให้กับตัวเองดีๆนี่เองต่อให้เราไปประสบความสำเร็จหนึ่งปีสองปีข้างหน้าจริงๆนะแต่สุดท้าย สิ่งที่แม่งแถมกลับมาด้วยก็คือความอึดอัดและก็การเสียตัวตนด้วย มีหลายคนนะเว้ยที่แบบประสบความสำเร็จมีหลายคนนะเว้ยที่แบบทำอย่างงู้นทำอย่างนี้แต่แม่งไม่ได้เป็นตัวเองคิดดูดีๆว่าจะทำอะไรสักอย่างทั้งทีเนี่ยถึงแม้ว่าแม่งจะใช้ระยะเวลานานแค่ไหนเนี่ย สุดท้ายเนี่ยผ่อนคลายแม่งไปเถอะเป็นตัวเองแม่งไปเถอะ ค่อยๆเรียนรู้และที่สำคัญที่สุดก็คือลดบทบาท ความคาดหวังของตัวเองเนี่ยลงมาบ้าง โอเคนะเว้ยแล้วก็คลิปวิดีโอนี้ผมก็หวังว่าจะทำให้พวกคุณทุกคนเนี่ยได้เข้าใจนะเว้ยว่าเออบางทีเนี่ยไอ้สิ่งอะไรก็ตามที่พวกเราแม่งอยากได้เนี่ย แม่งไม่ได้อยู่ในความคาดหวังแม่งไม่ได้อยู่ในความกดดันอะไรต่างๆหรอก มันอยู่ในความที่เรานั้นยอมอนุญาตให้ตัวเองเนี่ยลดลงมาบ้าง ลดคุณค่าที่เราเคยคาดหวังให้กับตัวเองลงมาบ้างลดบทบาทที่เรานั้นเคย เป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้นะลงมาบ้าง แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นเว้ยทุกอย่างมันจะแบบเหมือนแบบโอ้โห ผ่อนคลายมากขึ้น ลองเว้ยลองเอาไปทำกันดูเว้ย